มหกรรมวิชาการส่องสว่างทางปัญญารวมพลังศรัทธาสร้างอนาคตสดใสเรียนรู้ก้าวไกลด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ออกเพื่อนาเราสู่เส้นชัยแห่งความเป็นเลิศเปิดโอกาสให้ทุกความฝัน เสริมสร้างสวรรค์ด้วยใจที่มุ่งมั่น ความรู้คือแสงนำทาง สร้างพลังให้ไทยรุ่งเรือง จากรุ่นสู่รุ่นสืบสานต่อไป แรงบันดาลใจไม่มีมีสิ้นสุด เพื่ออนาคตที่สดใส การศึกษาที่ต้องก้าวไกล ฮอตกรมวิชาการ ส่องสว่างทางปัญญา